กองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง ขออนุญาตสรุปผลการปฏิบัติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดน บูรณาการหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ และส่วนราชการในพื้นที่ ทำการลาดตระเวนทางบกและทางน้ำ บริเวณจุดเพ่งเล็งที่สำคัญจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง ครั้ง การซุ่มเฝ้าตรวจจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบหก ครั้ง การตั้งจุดตรวจด่านตรวจโดยบูรณาการร่วม สาม ฝ่ายจำนวน หกพันเก้าร้อยยี่สิบ ครั้ง และการปิดล้อมตรวจค้นตามบัญชีเครือข่ายยาเสพติดจำนวน สิบห้า ครั้ง พร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันชายแดน ด้วยการกำหนดแผนลาดตระเวนร่วมทางบกในพื้นที่รอยต่อระหว่างกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกับกองกำลังสุรนารี รวมทั้งปรับปรุงแผนเผชิญเหตุในพื้นที่รับผิดชอบ การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ใช้การบูรณาการกับส่วนราชการในพื้นที่จัดระบบ และควบคุมการใช้กำลังประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันตัวเองให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืน โดยดำเนินการฝึกอบรมตามโครงการจัดระบบป้องกัน เพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้ง ตามโครงการคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของชาติในพื้นที่ชายแดนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ตามโครงการจัดตั้งหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดจำนวน สองร้อยสี่สิบแปด ครั้ง และตามโครงการสร้างเครือข่ายผู้นำหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดจำนวน สามสิบ ครั้ง รวมทั้งจัดบรรยายพิเศษเรื่องปัญหาและการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนให้ความรู้กับผู้นำชุมชน หมู่บ้าน เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงให้กับผู้นำชุมชนตามแนวชายแดน การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนจากปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่หาดบ้านหนาดตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม จึงเข้าหารือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครพนม เพื่อหารือแนวทางช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาการนำไฟฟ้าขึ้นไปใช้บนหาดบ้านหนาดซึ่งขาดไฟฟ้าใช้เพื่อการอยู่อาศัยและการเกษตร รวมทั้งยังได้เข้าหารือข้อราชการในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม และผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบปราบปราม จับกุม และดำเนินคดีแรงงานต่างด้าวลักลอบทำงานผิดกฎหมาย หารือแนวทางป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดในระดับอำเภอตามแนวชายแดน รวมทั้งผลักดันส่วนราชการในพื้นที่ในการจัดระเบียบเรือในแม่น้ำโขง จากการดำเนินการดังกล่าวนำไปสู่การจับกุมที่สำคัญ ดังนี้ ผลการปฏิบัติงานด้านพระราชบัญญัติยาเสพติด จับกุม หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง ผู้กระทำความผิด หนึ่งร้อยสิบสาม ราย ของกลาง ยาบ้า สิบสี่ล้านแปดหมื่นหกพันสามร้อยสิบสาม เม็ด และยาไอซ์ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม เปรียบเทียบกับปีงบประมาณที่ผ่านมา ถือว่ามีสถิติการจับกุมลดลงร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ปริมาณของกลางยาบ้าลดลงร้อยละ สามสิบสี่ ยาไอซ์ลดลงร้อยละ สิบแปด โดยมีเหตุการณ์จับกุมที่สำคัญ ดังนี้กองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง โดยกองร้อยทหารราบ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี จัดกำลังร่วม สาม ฝ่าย จับกุมผู้กระทำความผิด สอง ราย พร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งล้านแปดแสน เม็ด บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านขับพวง ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม และอีกเหตุการณ์ตรวจยึดของกลางยาบ้า จำนวน หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อย เม็ด บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง บ้านขับพวง ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ผลการปฏิบัติงานด้านพระราชบัญญัติป่าไม้ มีการจับกุม แปด ครั้ง ของกลางไม้พยูงแปรรูป สามร้อยสิบสี่ ท่อน และไม้ชิงชัน สี่ ท่อน เปรียบเทียบกับปีงบประมาณผ่านมา ถือว่ามีสถิติการจับกุมเพิ่มมากขึ้นร้อยละ แปดสิบเจ็ด ปริมาณของกลางเพิ่มมากขึ้นร้อยละ เจ็ดสิบแปด ผลการปฏิบัติงานด้านพระราชบัญญัติศุลกากร ผลการจับกุม ยี่สิบเก้า ครั้ง มีผู้กระทำความผิด สิบสี่ รายของกลาง รถจักรยานยนต์ หก คัน รถยนต์ แปด คัน เรือ เก้า ลำ พืชกัญชา สาม มพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม อาหารแช่แข็งจำนวน สามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ กิโลกรัม สุกร ยี่สิบ ตัว และบุหรี่จำนวน สามร้อยสิบ ซอง เปรียบเทียบกับปีงบประมาณที่ผ่านมา ถือว่ามีสถิติการจับกุมเพิ่มมากขึ้นร้อยละ ยี่สิบ ปริมาณของกลาง โดยเฉพาะอาหารสดแช่แข็งเพิ่มมากขึ้นร้อยละ ยี่สิบหก ผลการปฏิบัติพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง ผลการจับกุม สิบ ครั้ง ผู้กระทำผิด สามสิบเก้า ราย เปรียบเทียบกับปีงบประมาณที่ผ่านมา ถือว่ามีสถิติการจับกุมเพิ่มมากขึ้นร้อยละ เก้าสิบ ปริมาณผู้กระทำผิดเพิ่มมากขึ้นร้อยละ แปดสิบหก การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน จากกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมกับแขวงคำม่วนจำนวน สอง ครั้ง และร่วมกับแขวงสะหวันนะเขตจำนวน สอง ครั้ง จัดประชุมกับชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดน แขวงคำม่วนจำนวน ห้า ครั้ง กับชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดน แขวงสะหวันนะเขตจำนวน เจ็ด ครั้ง จัดการลาดตระเวนร่วมทางน้ำตามลำแม่น้ำโขงไทย ลาวในพื้นที่จำนวน หนึ่ง ครั้ง รวมทั้งจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ไทย ลาวจำนวน สอง ครั้ง ให้ความช่วยเหลือในการอำนวยความสะดวก นำส่งผู้ป่วยราษฎรชาวลาวจำนวน สอง ครั้ง มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านยาเสพติดและการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนจำนวน สิบเอ็ด ครั้ง การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกันจากการได้เข้าไปดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในพื้นที่สปป.ลาว หน่วยสามารถพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของสปป.ลาว ในพื้นที่รับผิดชอบได้เป็นจำนวนมาก กองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง ขอจบรายงานสรุปผลการปฏิบัติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกรุณาทราบแต่เพียงเท่านี้ครับ